And a missile. Ice back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, huh? And I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance. Rush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it. You better gain weight. You better hit the bullseye. The kid don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the groove while my D J revolves it.
บ่าเอวกันไปเบาๆนะคะ แล้วก็เตะเลยค่ะ สลับไปซ้ายขวานะคะ ไม่ต้องเตะสูงมากก็ได้ค่ะ จะล้มหรือจะเซเอานะคะ พยายามทรงตัวให้ดีค่ะ สู้ๆ มาสนุกด้วยกันนะคะ การเต้นเนี่ยหลายคนถามกิ๊กเยอะมากเลยนะคะว่าช่วยลดน้ำหนักช่วยลดความอ้วนได้ไหมคะพี่ช่วยได้นะคะขอให้เต้นแบบสม่ำเสมอเลยค่ะเต้นทุกวันได้เลยยิ่งดีแล้วการเต้นเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ถือว่าสนุกมากๆเลยแล้วก็ช่วยลดไขมันได้ทุกส่วนด้วยค่ะสำคัญก็คือขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะคะอย่าลืมคุมอาหารด้วยนะคะพยายามลดของหวานของมันของทอดด้วยนะคะ
Got your boyfriend and meet me at the hotel room. You bring your girlfriends and meet me at the hotel room. You got your boyfriend and meet me at the hotel room. You bring your girlfriends and meet me at the hotel room.
เต้นไปด้วยอย่าลืมยิ้มไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ หน้าตาก็จะได้สดใส รูปร่างก็จะได้ดีด้วยค่ะ สายเอวกันหน่อยค่ะ อย่าลืมนะคะเขมวพุงตลอดเวลาลืมกันหรือยังเอ่ยเขมวหน้าท้องตลอดเวลานะคะ แล้วก็เนี่ยยกเอวไปมาแบบนี้ด้วยนะคะ เอวจะได้เว้านะคะ สายไปเลยค่ะ
내가 제일 잘 나가. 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 제, 제, 제일 잘 나가.
ทีนี้มาบริหารช่วงต้นขากันหน่อยนะคะ หน้าขาของเราค่ะ ย่อลงไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้นะคะ ได้ต้นขาดีมากๆเลยค่ะ
Club isn't the best place to find the lovers at the bar.
สเต็ปนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็สลับไปซ้ายขวาแล้วก็ตบมือไปแบบนี้เข้าจังหวะนะคะ ทุกท่าเนี่ยไม่ยากเลยกิ๊กเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกๆคนน่าจะทำตามกันได้ทุกท่านะคะ แล้วก็สนุกกันไปตลอดจนจบเพลงเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากทำซ้ำอีกรอบนึงก็ได้เลยนะคะ จะทำวันละหลายๆรอบก็ยินดีมากเลยค่ะ
Might be say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discover something brand new.
นี่คือเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ สู้ๆค่ะทุกคนจะจบเพลงอยู่แล้วนะคะ นี่แหละโยกกันไปเลย
I look at this so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row.
ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกิ๊กจะทำคลิปสนุกๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็มาสนุกกันบ่อยๆนะคะ จะจบเพลงแล้วอีกนิดเดียวค่ะทุกคน
Crazy right now, your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, your love.
เยี่ยมมากเลย แล้วมาสนุกกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
지망생들의 첫 모토 보고 배워라 날.